ฟูรุเต้ยอมรับฝันร้ายหลังฟลิกอยากจะเล่นกับทางบาร์เซโลนานะ เอาเรื่องยังไงระวังจิ้งจอกงับให้ดี เจาะ ห้า ข้อก่อนเกม Liverpool ดวลกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ คุณภาพครับแก้วเลยนะ มือขวาเจเกนคอฟแฮปปี้เคเรเฮอร์ยังอยู่กับทาง Liverpool ในครั้งนี้อยู่นะ อันโดชี้ความบ้าในการทำงานของนูเยส ออกดอกออกผลในครั้งนี้แล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเปาโลฟูเต้นะฮะตำนานแข้งชาวโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดในวันเปิดตัวของชูเอาเฟลิกซ์ฐานะแข้งตราหมีในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ก่อนแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะย้ายมาเล่นกับทางบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ โดยทางเปาโลฟูเต้ตำนานกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสและก็แอตเลติโกมาดริดนะฮะยอมรับว่าการเปิดเผยของชูเอาเฟลิกซ์ซึ่งเผยถึงความฝันนะว่าต้องการจะย้ายมาเล่นกับทางบาร์เซโลนาทำให้เขานั้นฝันร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ก่อนจะย้ายมาเล่นกับทางบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางบุนโจเจบอจิโบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยฟูเต้ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีเคยค้าแข่งกับทางแอตเลติโกมาดริด สองช่วงเวลาในระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด กับปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และก็ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด คว้าแชมป์โกปาเดลเรย์ร่วมกับทีมตราหมี ได้สองสมัยในช่วงซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กับปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ต้องยอมรับได้ว่าเขาเริ่มกลัวแล้วว่าวันหนึ่งแนวรุกวัยสามปีรายนี้จะทำประตูให้กับทางบาร์เซโลนาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในการเผชิญหน้ากับทางทีมตราหมีเมื่อชูเอาเฟลิกบอกว่าเขาฝันที่จะเล่นกับทางบาร์เซโลนาผมเริ่มฝันร้ายที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ฟูเต้ได้เปิดเผยว่ามันน่ากลัวที่จะคิดนะว่าบาร์เซโลนาสามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในการเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริดได้ต้องขอขอบคุณประตูจากทางชูเอาเฟลิกนะผมอยากจะให้ทางชูเอาเฟลิกประสบความสำเร็จแต่นี่มันวุ่นวากวุ่นวายมากเลยนะผมอยากจะยังไปออกรายการโทรทัศน์ภาษาโปรตุเกสเลยเพราะผมไม่สามารถจะโกหกผู้ชมเกี่ยวกับปัญหานี้ได้สุดท้ายฟูเต้ได้เปิดเผยนะว่าเขาไม่อยากจะให้ชูเอาเฟลิกนั้นย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาด้วยเหตุผลสองประการก็คือแนวรุกวัยสามปียังคงเล่นในสเปนต่อไปและหากทำได้ดีก็จะทำให้จิเอโกซิเมโอเน่เจ็บปวดมากที่สุดในขณะนี้ผมไม่ต้องการจะให้ชูเอาเฟลิกไปบาร์เซโลนาด้วยสองเหตุผลเขาเล่นในสเปนแต่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้พวกเขากำลังจะฆ่าโคเซ่ซิเมโนเอในตอนแต่ละครั้งเขาทำได้ดีอดีตดาวดังวัย ห้าสิบเจ็ด ปีรายนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ Liverpool เตรียมเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบ สอง วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ถึงนี้ โดยหงส์แดงกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรง แต่กระนั้นคาดการณ์กันว่าหงส์แดง Liverpool น่าจะโรเตชั่นทีมแบบยกชุด เพราะต้องการจะพักผู้เล่นตัวหลักเอาไว้เพื่อจะรักษาความสด เพราะมีโปรแกรมลีกแมตช์สำคัญปะทะกับทางสเปอร์ในช่วงสัปดาห์นี้ขณะเดียวกันก็ต้องการจะให้โอกาสพวกดาวรุ่งกับแข้งตัวสำรองได้ลงไปโชว์ศักยภาพสำหรับทางเดอะฟ็อกซ์ต้องบอกได้เลยว่าผลงานไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน ตอนนี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะรั้งตำแหน่งจ่าฝูง แถมฟอร์มโดยรวมของทีมก็แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะ เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ยังเร็วไปสำหรับทางบรองเชน โดยงานนี้ทางเทนเลสเตอร์อาโนพลาดในการลงสนามให้กับทาง Liverpool สามเกมหลังสุด เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา และแน่นอนว่าในเกมรับมือกับทางเลสเตอร์ในวันพุธนี้ ยังเร็วจนเกินไปที่จะส่งนักเตะในการลงสนาม โดยฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษสามารถกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ทางเป๊ปไรเดอร์มือขวาเจเกนคอฟยืนยันว่านักเตะยังไม่พร้อมที่จะช่วยทีมในเกมทัพเดอะฟ็อกในครั้งนี้โดยการเก็บตารางปรองเทนไว้เพื่อให้แน่ใจนะว่านักเตะจะฟิตสมบูรณ์แบบ เพื่อจะลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์ในเยือนกับการไก่ตีทองท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน ขณะที่ทางเจโก้อันคาตาร่าตอนนี้นักเตะนั้นมีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังผ่าตัดสะโพกแต่ก็ยังไม่สามารถจะลงฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่ และต้องแยกฝึกเดี่ยวนะฮะ แต่ก็มีปัญหาสัญญาที่ดีนะว่าจะได้เห็นเขากลับมาช่วยทีมในเร็ววันนี้ ต่อมาข้อที่สอง โรเตชั่นรักษาความสดนะเป็นที่ทราบกันดีนะว่าการแข่งขันรายการนี้เป็นโอกาสที่ Liverpool จะได้ลองนักเตะดาวรุ่ง และก็แข้งสำรองลงสนาม เพื่อที่ผู้เล่นเหล่านี้จะได้สร้างความมั่นใจและก็สร้างผลงานให้กับทางเจเกนคอฟได้เห็นคุณภาพของพวกเขา โดยมีความเป็นไปได้สูงมากที่หงส์แดง Liverpool จะต้องเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมพรีเมียร์ลีกที่ทุบเวสต์แฮมไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลายตำแหน่ง เพราะนอกจากจะเป็นการให้โอกาสผู้เล่นสำรอง และเป็นเด็กปั้นแล้ว ยังเป็นการพักแข้งหลักกันอีกด้วย โดยสาวกหงส์แดงคงจะได้เห็นสเตฟานไบเซติกลงทำหน้าที่ตำแหน่งแบ็คขวา เหมือนในเกมยูฟ่ายูโรปาลีก ขณะที่ทางเบนโต๊กเตรียมจะลงทำหน้าที่เป็นแนวรุกฝั่งขวาแทนที่ Mohamed Salah เช่นเดียวกับทางจิโก้โชตาและก็โคดี้กักโปที่จะได้เล่นตัวจริงในส่วนของเซนเตอร์แบ็กอิบราฮิมาโกนาเต้กับทางจาเรลคอนซาคงจะได้เล่นร่วมกับโดยโดยมีคอสตาซิมิคาสยืนเป็นแบ็กซ้ายสำหรับผู้รักษาประตูแน่นอนว่าจะเป็นหน้าที่ของเควินเคริเฮอร์นะ โดยต่อมาข้อที่สามนะผมไม่มีเวลาต่อเวลาไม่มี วี อาร์ นะ โดยการนี้ทางหนึ่งในความสนุกของการแข่งขันคาราบาวคัพก็คือจะไม่มีการต่อเวลาพิเศษจนกระทั่งถึงช่วงรอบรองชนะเลิศดังนั้นถ้าหากจบ เก้าสิบ นาทีผลการแข่งขันเสมอกันจะต้องตัดสินหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษทันทีโดยเดอะเรดเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีพวกเขาเอาชนะการดวลจุดโทษรายการนี้ สี่ ครั้งหลังสุด โดยหนึ่งในนั้นก็คือการชนะจิ้งจอกสยามเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนำไปสู่การคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยอังกฤษ สอง รายการในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นอกจากจะไม่มีการต่อเวลาพิเศษแล้ว การแข่งขันถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดียังไม่มีระบบ วี อาร์ ด้วย ดังนั้นหากเกิดประเด็นกังขาหรือจังหวะที่ดูน่าสงสัย ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินเพียงแค่เท่านั้นฉะนั้นการทำหน้าที่ของทางทีมโรบินสันซึ่งได้รับบทบาทเป็นผู้ตัดสินหลักในเกมกับทาง Liverpool เป็นครั้งแรก โดยจะทำหน้าที่ร่วมกับทางไซมอนเบเนตกับแดเนียลโบรเบชาร์ดนะฮะผู้ช่วยผู้ตัดสิน ขณะที่เดวิดเวสนะฮะรับบทบาทกรรมการคนที่สี่ต้องมีสมาธิในเกมนี้อย่างเต็มที่นะ ต่อมาข้อที่สี่นะผมเลสเตอร์ฟอร์มกำลังร้อนแรง โดยเลสเตอร์ภายใต้การกุมมือเหยียนของเอนโชมาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ที่เข้ามารับหน้าที่แทนที่ดีนสมิธช่วงอาซัมเมอร์นี้ และก็สร้างเดอะฟ็อกให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก ผลงานของมาเรสกาในเวลานี้ช่วยทำให้เลสเตอร์เก็บชัยชนะได้จาก เก้า จากทั้งหมด สิบ แมตช์ในทุกรายการในฤดูกาลนี้ ขณะที่ผลงานในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ยอดเยี่ยม รั้งอันดับจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นโดยปัจจุบันสติ้งจอกนี้เล่นได้อย่างแข็งแกร่งทั้งเกมรับและก็เกมรุก โดยเกมรับเพิ่งจะเสียไปเพียงแค่ ห้า ประตูในเกมลีก ขณะที่เกมรุกดุดันไม่เกรงใจใครแต่มันไปแล้วมากถึง สิบสี่ ประตูในลีก ส่วนเจมี่วาร์ดี้ดาวซัลโวประจำทีมก็ยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็ซัดไป สาม จากทั้งหมด เก้า เกมในช่วงซีซั่นนี้จะว่าไปแล้วเลสเตอร์เพิ่งจะเดินทางมาที่ลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ในรอบที่ผ่านมา โดยบุกมาชนะทรันเมียไป สองต่อศูนย์ ดังนั้นการกลับมายังย่านนี้อีกครั้ง พวกเขาหวังจะเก็บชัยชนะเพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจในการเล่นแมตช์ต่อๆไปนะ และสุดท้ายข้อที่ห้านะผมเจ้าพ่อถ้วยใบเล็ก โดยการนี้นะผมทางจะว่าไปแล้ว Liverpool ถือเป็นเจ้าพ่อแห่งการแข่งขันรายการนี้ เพราะพวกเขานั้นประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยคว้าแชมป์ไปแล้วถึง เก้า สมัย ฉะนั้นนี่คือโทรฟี่ที่เดอะเรดยังคงให้ความสำคัญอยู่เสมออย่างไรก็ตามนะผมในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา Manchester United คว้าแชมป์ลีกคัพหรือคาราบาวคัพเป็นว่าเล่น โดยพวกเขาสอนสอยโทรฟี่ใบนี้ไป ห้า จากทั้งหมด หก ครั้ง ช่วงระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ตอนนี้เรือใบสีฟ้าสร้างสถิติคว้าแชมป์ไปแล้วมากถึง แปด สมัยสำหรับฤดูกาลนี้เฟอร์จิล ฟันไดค์เซนเตอร์ชาวดัชเนียรับบทบาทเป็นกัปตันทีม โดยเขาหวังว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ เพราะนั่นจะเป็นการได้ชูโทรฟี่แชมป์ฐานะผู้ที่เป็นผู้นำเป็นครั้งแรกในครั้งนี้นะ เปปินไรเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีม Liverpool สุดแฮปปี้ที่เควินเคเรเฮอร์ยังไม่ย้ายไปไหน โดยกล่าวชมนายด่านชาวไอริชนะว่าทำให้อย่างยอดเยี่ยมในหลายด้าน พร้อมกับหวังได้ว่าเคเรเฮอร์จะอยู่กับทีมไปยาวๆในครั้งนี้โดยเปปินไรเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีม Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความดีใจที่ทางเควินเคเรเฮอร์ตัดสินใจที่จะยังอยู่กับทีมต่อไป แม้ว่าอีกฝ่ายจะมีศักยภาพที่ดีพอที่จะไปเล่นให้กับทางทีมอื่นในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีได้ในครั้งนี้โดยเคเรเฮอร์อยู่กับ Liverpool มาตั้งแต่ระดับอะคาเดมี่ก่อนจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบเก้า โดยเขาได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องว่าเป็นแววเป็นนายด่านที่ดีคนหนึ่งเลยนะอย่างไรก็ตามจนถึงเคเรเฮอร์จะได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างหงส์แดง Liverpool ไปเพียงแค่ทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดทุกรายการ จากการที่อลิซงเบเกอร์โชว์ฟอร์มได้เหนียวหนึบจนไม่เสียตำแหน่งมือหนึ่งไปง่ายๆ ซึ่งนั่นทำให้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามือกาวในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมระดับหนึ่งเลยนะ แต่สุดท้ายเขาก็ยังอยู่กับทีมต่อไป ไรเดอร์เปิดเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมในคาราบาวคัพรอบสามนัดที่ Liverpool มีคิวเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้บอกว่าเขามีสัญญาณระยะยาวกับทีม สัญญาจะหมดในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก สำหรับผมแล้วเขามีดีพอที่จะเล่นกับทางทีมไหนก็ได้ในพรีเมียร์ลีก เขาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลก เขาไม่ได้เป็นเพียงดาวรุ่งอีกแล้ว เขาเป็นนายทวารระดับโลกในครั้งนี้ เพียงแต่เขาต้องการเวลาในการลงเล่นเพียงแค่เท่านั้น มันเป็นเรื่องดีเป็นอย่างมากที่เขาอยู่กับเรา เรารวมไปถึงเป็นเรื่องที่ดีที่ทางเจเกนคล็อปสามารถให้คำปรึกษาเขาได้ เราดีใจเป็นอย่างมากเลยนะที่เขาอยู่กับเรา คุณย่อมอยากจะให้ทุกตำแหน่งที่มีตัวเลือกชั้นยอดหลายคนที่สามารถจะเล่นในเกมแบบไหนก็ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สามารถส่งเควินเคเรเฮอร์ลงเล่นได้โดยที่รูปแบบเกมจะไม่ถือว่าเปลี่ยนไปมากนักเขาเล่นด้วยเท้าได้อย่างใจเย็น เขารู้นะว่าเขาต้องวางบอลไปตรงจุดไหน เขาอ่านการสถานการณ์ได้ดี และก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม ในสถานการณ์ที่ต้องดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งในครั้งนี้ด้วย เราดีใจที่เขาอยู่กับเรา และก็หวังว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ